โลสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองกับเกม NamelessCat นะครับผมเจ้าแมวน้อยไร้ชื่อ เอาละคิดถึงเสียงผมกันบ้างหรือเปล่าหายไปแสนนับแสนนานแสนนับแสนนาน ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมผมต้องเลือกเกมที่มีแมวมาเล่น เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อุ๊ย เจ้าหนูตัวน้อย เฮ้ยเจ้าหนูนายเห็นฉันไหมเนี่ย โอ้เยี่ยม นายไม่ได้ตกลงไปในก้อนแมลงสกปรกนั่น ฉันจะต้องเกลียดมากแน่ๆที่จะต้องทำความสะอาดร่างกายของฉันเอง อืม นี่คือออส นายไม่สามารถพูดได้เหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มีเหตุการณ์แบบนี้ งั้นก็จะคิดในแง่ดีแล้วกันนะ อย่างน้อยนายก็ไม่ได้เจอตัวเองใน Engagement ตอนนี้เราไปที่อื่นกันดีกว่า กดปุ่มติ๊ดๆๆเพื่อเดิน โอเค เอาละเอาละ บางอย่างผมก็ไม่สามารถแปลได้ อันไหนถ้าเกิดผมแปลไม่ได้ ผมจะเอ่อพูดทับศัพท์ไปแล้วก็ขึ้นซับมาให้แล้วกัน ก็จะเป็นการลำบากคนตัดต่อ เฮ้ย บางทีก็ไม่ได้แปลได้เก่งขนาดนั้น จริงๆผมก็ไม่ได้แปลเก่งอะไรเลยแหละ อ่านบางทีอ่านไม่รู้เรื่องเลย เอาละ ชิป ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วผมก็ไม่รู้ว่าที่ผมเก็บไปคืออะไร อ่าฮะ อุ้ย
ข่าวดีละตามคู่มือแล้ว การที่จะแก้สถานการณ์แบบนี้คงจะต้องใช้กระแสจิต
เอาละมาลองมันกันเลยดีกว่า ตอนนี้ฉันสามารถได้ยินเสียงในหัวของนายได้แล้ว นายกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะออกจากที่นี่ได้ยังไง ฉันเป็นใครอ้าวมันรู้ดี และฉันจะหุบปากไอ้เจ้าตัวนี้ได้ยังไง โอ้มันรู้ดีสุดๆไปเลยเชียวโอ้ยฉันลืมแนะนำตัวเองเลย สวัสดี ฉันคือผู้ดูแลโลกใบนี้เอง อย่าห่วงไปเลย เพื่อจะออกจากโลกแห่งนี้อย่างง่ายดาย นายสามารถกลับบ้านได้ถ้าเกิดคุณเก็บเจ้าเอ่อออฟสีขาวดวงเล็กดวงน้อยที่กระจายอยู่ในโลกใบนี้ โอเค อันนั้นคือผู้ที่ไว้กระโดดไม่ขึ้น อันนั้นคือเจ้าของโลกใบนี้ และมันก็มีบางประโยคที่ผมแปลไม่ได้ ใช่ ซึ่งถามว่าผมแคร์ไหมไม่ จริงๆก็ต้องแคร์แหละ ถ้าเกิดไม่แคร์ผมคงไม่ใส่ซับให้ท่านผู้ชมหรือมานั่งพากย์เสียงทีหลัง เอาละผมไม่รู้ผมต้องทำอะไรแต่เพื่อที่ผมจะออกจากโลกใบนี้ผมต้องเก็บก้อนขาวๆ และไอ้ที่เมื่อกี้ผมพลาดไปคืออะไร นายก็ต้องสงสัยแล้วว่าไอ้เจ้าก้อนขาวๆที่นายแตะต้องมันคืออะไร มันคือขุมสมบัติที่ออกมาจากจิตใจของนาย นายสามารถแตะต้องมันเพื่อกักเก็บ และหลังจากนั้นมันก็จะพานายมาที่ area อื่น ปกติแล้วมันก็จะพานายไปที่อื่นที่ใกล้จาก orb สีขาว โอ้ใช่ อีกอย่าง ฉันไม่สามารถที่จะมองเห็นขุมสมบัติของนายได้ นั่นแหละทำไมฉันถึงไม่รู้ว่าอันไหนคือก้อนหิมะ อันไหนคือขุมสมบัติ โอ้ อย่างน้อยเจ้าโง่อย่างนายก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันต่างกันยังไง ฮ่าฮ่า แค่ล้อเล่นนะ อื้อหือ ล้อเล่นซะอยากจะต่อยหน้า ดู <laughs> มันล้อเล่นเราเสร็จมันด่าเราเสร็จมันก็มาลูบหลังเราด้วยกันเอาไอเทมมาให้ คิดว่าข้าจะหายโกรธไง ใช่ฮะ หายโกรธ ฉันแบ่งพลังส่วนหนึ่งของฉันให้กับนาย มันจะช่วยนายให้ผ่านจากโซนอันตรายได้ เมื่อไหร่ที่นายได้เห็น เอ่อ ลูกศรโผล่ออกมาจาก object นั่นแหละคือนายจะสามารถใช้ปุ่มพิเศษเพื่อ แตะต้องมันได้ โอ้ เวลาของฉันหมดลงแล้ว ฉันจะกลับบ้านไปให้อาหารสัตว์เลี้ยง <laughs> ลิ้นพัน ฉันจะกลับบ้านไปให้สัตว์เลี้ยง เอ้ย ไม่ใช่ คือสรุปใครให้อาหารใครกันแน่เนี่ย ฉันจะกลับบ้านไปให้อาหารสัตว์เลี้ยงแล้วล่ะ เจอกัน อันนี้ใช่ไหมอันนี้คือ interruption อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ชึบชึบชึบอ๋อ มันวาร์ปได้เนาะชึบอ่าเห็นรอบนี้ผมจะไม่พลาด ผมไม่รู้มันคืออะไร มันคือบ้านเหรอ หรืออะไรก็ตามแต่ ผมอยากกระโดดข้ามไม่ได้แฮะ เอ้ย ไม่มีน้องมาพูดมากแล้ว เยี่ยมไปเลยเชียวโอเคตอนนี้ผมจะได้เล่นอย่างเป็นอิสระสักที โดยที่ไม่ต้องกังวลว่า เออ ครั้งต่อไปมันจะพูดอะไรหรือเปล่า ผมจะขึ้นไปเอาของมันยังไง ชึบอ๋อ นี่นี่มีทางขึ้นไป เฮ้ย เดี๋ยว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  ชึบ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 ก็รู้แหละว่ากระโดดได้แต่ก็ไม่ เพื่อความแน่ใจ เออโอเค เอาละเอาละ สามสองหนึ่งเจ้ยโอเคได้ ผมไม่มั่นใจว่ากระโดดลงไปแล้วเราจะตายหรือเปล่าแต่ก็โอเค เราไม่ตายเรายังคงมีชีวิตอยู่ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ เฮ้ผมไม่สามารถขึ้นไปตรงนั้นได้แล้ววะ เฮ้ยจอย อึ๊บโอเคก็ได้ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบเกมนี้หรือเปล่าหรือไออันนี้มันหนามอะไรวะนะผมไม่มั่นใจว่าท่านผู้ชมจะชอบเกมนี้หรือเปล่านะแต่ผมค่อนข้างชอบบรรยากาศและก็ดนตรีพร้อมกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสไตล์ art แบบพิกเซลสวัสดีเจ้าน้องน้อย อันนี้อะไรเนี่ยสวัสดีเจ้าแมวน้อย ดูที่ขาเล็กๆของนายสิ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกระโดดข้ามแคนยอนแห่งนี้ และฉันแนะนำว่านายไม่ควรทำอย่างนั้นมีเจ้าสิ่งมีชีวิตขาน้อยมากมาย ที่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่แคนยอนแห่งนี้ และฉันก็เป็นผู้คนประเภทหนึ่งที่จะยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเตือนคนอย่างนายและแน่นอนฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันอยากจะทำดังนั้นไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะ ทำไมฉันมันช่างดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนี้เนี่ย เกมมันก็น่ารักนะแต่ผมหมั่นไส้เชฟเชฟเชฟ นายไม่รู้ซะแล้วว่าฉันมีพลังวิเศษใช่ จริงมันต้องมันไม่ต้องใช้พลังวิเศษก็ได้นะ <laughs> ผมแค่โง่เกินไปในบางทีโอเคเอาใหม่เราเริ่มเดินกันใหม่ดีกว่า แล้วก็ในการแปลถ้าเกิดผมแปลขัดใจใครขออภัยไว้ด้วยเพราะว่าผม อย่างว่าไปผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น ใช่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 ชึบเอ้ยแกดูถูกขาน้อยๆของฉันอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีทางสลอยพวกชอบบูลลี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ไม่ อ๋อเราต้องเอาหินมาขึ้นไปอยู่ดิเอาหินมาขึ้นไปคืออะไรวะ <laughs> พูดเรียงศัพท์มั่วซั่วหมดแล้วเนี่ยไม่ได้อัดคลิปนานก็เงี้ย เย่ พูดถึงช่วงหิมะในตอนที่ผมอัดโอ้โห ในตอนที่ผมอัดตอนนี้คือมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเทศกาลคริสต์มาสพอดีและผมไม่อยากโอ้ แล้วผมไม่อยากจะพูดว่าเออ สุขสันต์วันคริสต์มาสเพราะผมมั่นใจว่าคลิปเราไม่สามารถที่จะตัดทันช่วงคริสต์มาสอย่างแน่นอน สวัสดีเจ้ามนุษย์ โอ้เจ้าแมวตัวเล็กตัวน้อยน่ารัก ฉันชื่อนอร่า มันยากมากเลยนะที่จะเดินทางผ่านสภาพอากาศแบบนี้ ส่วนใหญ่เส้นทางมันมักจะถูกบล็อกด้วย snow ด้วยหิมะพูดผิด ถ้านายไม่ระวังตัวแล้วก็นายอาจจะหลงที่นี่ก็ได้นะ อาจจะเป็นศพจากทั้งกับดักและก็สัตว์ร้าย
แต่เพื่อการล่าสมบัติแล้วมันก็คุ้มที่จะเสี่ยง
นายกำลังมองหาสมบัติอยู่หรือเปล่า ว้าว เยี่ยมเลย ฉะนั้นพวกเราทั้งคู่ก็เป็นนักผจญภัยนะ บอกฉันได้นะถ้าเกิดเธอต้องการอะไร ผมมั่วเสียงไปทั่วแล้วเนี่ย คือเกมมันก็น่ารักไปหมด ผมก็ไม่รู้จะพากย์ยังไง แล้วคือไอเราก็พากย์เสียงน่ารักไปหนึ่งแค่เสียงเดียว อ่าโอเค เราได้จุด save มาเป็นที่เรียบร้อย ชุบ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 โอเค โอเค เรารอด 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 รอด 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 รอดได้ไงวะ <laughs> มันคืออะดรีนาลีนมันหลั่งอ่ะเราก็ตื่นเต้นแล้วเราก็รอดมาได้ ด้วยความหน้ามึน หน้างง ใช่ฟึบ <coughs> ไหนๆก็พูดถึงเรื่องวันคริสต์มาสไปแล้ว เป็นไงท่านผู้ชม ได้ใช้เวลาในวันคริสต์มาสทำอะไรกันบ้างเอ่ย มาอวดกันบ้าง มาอวดกันบ้าง ว่าผมต้องการเจ้าหินก้อนนั้น อึบ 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 เฮ้ย เกือบแล้ว แหมโอเค ผมไม่รู้ว่ามันต้องไป มัน เออ โอเค รู้แล้วเอามาทำไม ชึบ โอเค เราได้ มันคืออะไรอะน้ำมันเครื่องเหรอ แมวจะเอาน้ำมันเครื่องมาทำอะไร ไอ้น้ำแข็ง น้ำน้ำแข็ง อ๋อ เราต้องกระโดดพัดไป พัดไป ไม่ผ่าน let's go let's go โยโฮโฮ ตัวอะไรเนี่ย ชึบ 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 มันเดี๋ยวมันคุมยากอะอึบ มันกระโดดนิดเดียวมัน <laughs> คือเกมเกมนี้มันต้องใจเย็นๆเนี่ยแล้วว้ายไม่ถึง เอาใหม่ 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 คือจริงผมก็เป็นคนที่ใจเย็นนะ ถ้าไม่ติดที่ว่าผมอัดคลิปอยู่ แล้วคือไอเราก็กลัวว่าเวลามันจะเอ่อล่วงเลยโดยไม่จำเป็นเกินไป แต่การที่เรา เอ้ย การที่เรามันกระโดดขึ้นไม่ได้สักที <laughs> การที่เรายิ่งโลกมันจะทำให้ยิ่งช้าลง อ๋อ โอเค ผมเข้าใจระบบมาละ ชึบ อ่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็ต้องเอานี่ผลักไปทางนั้น ชึบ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 จะไม่ลงเอง โอเค อ่าฮะ ฟึบ ฟึบ โอเค เป็นเกมที่โฆษณาเยอะบรรลัย เองอีกแล้วเหรอ สวัสดี ฉันไม่คิดนะว่าเราจะเจอกันไวขนาดนี้ นายรู้อะไรไหมไอ้แคนยอนตรงนั้นมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว นายก็สามารถกระโดดข้ามมันได้แบบสบายๆ แต่แพลตฟอร์มข้างหน้าเนี่ยมันอันตรายของจริงอะและฉันก็ยังสามารถให้คำแนะนำได้เหมือนเดิม ฉันแสดงออกมาจากในจิตใจของฉันเลยนะ ผมก็ไม่รู้จะรู้สึกยังไงดี ผมควรโกรธไหม ก็ไม่ควรเนาะ <coughs> เอาละ เดริเบต คมมีดอันตรายอ่าฮะ แล้วผมจะขึ้นไปข้างบนยังไง เอ้ามันน่าจะมีทางให้อ้อมอยู่ ชึบ ชึบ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 อ๋ออ๋อโอเคเฮ้ยเจ้าไม่ดีผมไม่ดีผมโอเค เฮ้ยลืมเห็น ชึบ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 โอเค เดี๋ยวนะ ผมต้องขึ้นไปให้ได้ชึบอ่าฮะแล้วก็เอานี้โยนลงมา ชึบ เกมแบบนี้จะมีใครดูจริงๆอ่ะ ชักจะเริ่มสงสัยมันมีจริงๆเหรอคนนี้โอ้เจ้าหมา นายมาอยู่ที่นี่ได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆเชียว ฉันพยายามจะนอนหลับตรงนี้นะ และเพราะอย่างนั้นฉันก็เลยต้องบอกราตรีสวัสดิ์กับนายไงเราก็ต้องเจอกัน ในเร็วๆนี้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ ที่เดิมนะอีกครั้งหนึ่ง โอเคเราก็จะปล่อยเขานอนต่อไป เชฟเชฟเชฟ เชฟ แล้วก็เอ้ยโอเค อ๋อโอเคเราวาร์ปได้เลย โอเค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 อ๋อน้ำเจ้าน้ำแข็งนี้หายไปแล้วโอเครอดตัวไป รอดตัวไปเหรอหมายความว่ายังเหมือนพูดพูดเหมือนทำความผิดอ่าลืมเสียงน้องไปแล้ว โอเค <coughs> เอาใหม่ เอาใหม่น้องพูดอะไรอะ เริ่มเล่นใหม่ก็ได้ เริ่มเล่นใหม่ เริ่มเล่นใหม่เลย รู้เปล่าว่าการที่บทพูดบทหนึ่งมันไม่ครบนี่มันหมายความยังไงมันหมายความว่าเราแพ้ไปแล้วไงล่ะ เราต้องเริ่มต้นใหม่ ชึบเพราะว่าไอ้โอเคมาอย่างเซียน รอบนี้มาแบบเซียนมาก ชึบอืมโอเคดูซิว่าความเซียนมันจะไปจบตรงไหน เดี๋ยวเซียนได้จบที่ลืมชึบชึบ ชึบชึบอ่ะฮะ ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเซียนอะไรขนาดนี้มาก่อน ชึบอ่าโอเค เอ๊ะถ้าเกิดเราพูดเหมือนเดิมอะ โอเคพูดเหมือนเดิม ชึบ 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 ชึบโอเค แล้วก็ มาตรงนี้ไปตรงนั้นกระโดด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 ชึบโอเค แม่หนูน้อยข้าขอคุยกับเจ้าอีกสักครั้งหนึ่งได้จะเป็นไรไหมได้จะเป็นไรไหม ชึบระวังเจ้าสัตว์ประหลาดสีแดงตัวนั้นนะ พวกมันจะทำร้ายใครก็ตามที่เดินผ่านเส้นทางของมัน รูมอเคยอยู่ที่นี่เมื่อนานมาแล้วพวกเขาก็เป็นแค่สัตว์ธรรมดาเหมือนพวกเราแต่พวกเขาก็หมดซึ่งความหวังแต่ก็ยังคงดำรงชีวิตและในตอนสุดท้ายพวกเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเจ้าสิ่งนั้น บ้างก็ว่าเขาคือหนึ่งในผู้ที่ตามหาขุมสมบัติ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะไม่มีสิ่งไหนที่จะหยุดให้ฉันเดินหน้าต่อไปได้ โอ้เป็นเด็กน้อยผู้มีความเชื่อ จริงนะไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะไม่ว่าแบบหนทางมันจะยากเย็นแค่ไหนขอแค่อย่างเดียวว่าเราไม่ทิ้งความฝันการที่เราลืมความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเลยนะใช้ชีวิตไปวันๆอะไรนะสุดท้ายก็กลายเป็นแค่อสุรกาย แล้วมันมีกระสุนตรงนี้ได้ยังไง ชิป เอ้ยจอย The Matrix จอย เฮ้ย The Matrix โอเค The Matrix เฮ้ยจอย ไอ้นี่อีกแล้ว สวัสดีแล้วเจอกันอีกครั้ง ไม่ว่าฉันจะเจอกันกับนายแค่ไหนเสียงนายก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉันไม่เคยคิดเลยว่าต้องเจอหน้าแกและลืมชื่อมาตลอดลืมหน้าใช่ลืมเสียงพูดผิดเนี่ยลืมมันสามอย่างแล้วแหละจริงๆแล้วชื่อของฉันคือ หัวเจลลี่ ยังไงก็ตามเหนือเส้นทางของนายมาดูจะคมนะ ฉันไม่คิดเลยว่านายจะกระโดดข้ามเจ้าเอ่อกับดักเหล่านั้นแต่นายระวังเจ้าตัวสีแดงที่อยู่ข้างหน้าด้วยล่ะ ถ้ามันเห็นนายแล้วก็มันจะวิ่งไล่นาย แน่นอน ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละเพื่อบอกนายไม่ว่ายังไงก็ตามฉันก็ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วฉันนี่มันดีจริงๆเชียว ผมต้องการที่ เฮ้ยเฉย โห มันพุ่งโคตรดุเลย ดีนะมันตัดสินใจกระโดดเข้าหลุมศพไปก่อน มันคือหลุมศพใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวกระโดดเข้าไปไหมชึบเอาไม่ได้โอเค ชึบโอเคเอาละแล้วเราจะผ่านมันไปยังไง เฮ้ยโอ้ย สัญชาตญาณนั้นอะ เมื่อกี้บอกเลยว่าสัญชาตญาณล้วนๆเลย ชึบ instinct แบบชัดๆเลย ทุกปัญหามันจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเสมอ ชึบ ชึบ ปรัชญาอะไรไร้สาระเหลือเกินว้ายกูเกือบไปถึงแล้วเว้ย เว้ยรีบไปไหนเราอ๋อระวังอย่างนี้ได้เลยโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกแยกไปแปดส่วน ชึบชึบชึบดูดิกระเบื้องกับผมอะไรจะแตกก่อนกันอ้าผมนี่เอง ชึบโอเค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  ฮึบเฉยฮึบเฉยอ่ะโอเค เออ ผมไม่เอาอะ <laughs> อยากลงไปอยากอยากได้ผมจะเก็บมันไปทำไมวะ ผมก็ไม่รู้แต่ผมอยากได้อะ <laughs> บางทีคนเรามันก็ไม่มีเหตุผลอะ ไม่รู้ว่าเก็บไปทำไมไม่รู้ว่าเก็บไปเพื่ออะไรแต่ก็อยากมีเหตุผลเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยากได้อยู่ดี สวัสดีเพื่อน เดาไหมว่าอะไรเจ้าแพนกวินตัวร้อนได้ปรากฏตัวตรงนี้แล้วนายเห็นเธอบ้างไหม เชื่อฉันเธอจะต้องมองพวกเราอยู่ตอนนี้แน่นอนเพราะว่าจมูกของฉันสามารถดมกลิ่นของเธอได้ ถ้านายเห็นเธอแล้วก็บอกฉันด้วยนะ โอเค ผมจะมาตรงนี้ทำไม ช่วยช่วยช่วย เอ่อ คือเล่นแบบไม่มีจุด save มันก็ยากลำบากกับชีวิตเหมือนกันนะโอ้โห อ๋อนั่นไงเพนกวินเจ้าเพนกวินตัวร้อน hot penguin โอ้ ช่างเป็นแมวน้อยที่น่ารักอะไรขนาดนี้ มากอดหน่อยมะ นายจะต้อง take care yourself care แปลว่าอะไรวะจำ care care ไม่ใช่แป้ง care แปลว่าอะไรผมจำคำว่า care ไม่ได้ นายจะต้องระมัดระวังในการเดินรอบๆนี้นะ ฉันได้กลิ่นบางอย่างแปลกๆแถวนี้ มันมีเพนกวินตัวหนึ่งกำลังตามฉันอยู่ เขาน่าจะเป็นคนที่ชอบแมวนะ ถ้านายกำลังอยู่ในอันตรายลองเรียกหาเขา โอเค ผมอยู่ในอันตรายผมก็คงไม่มีใครมาช่วยผมอะ